สวัสดีครับวันนี้มาดูแมคโครติดหล่มจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับโอ้แบบเหนื่อยมากปล้ำกันหน้ามืดนะโอ้โหแมคโคร กว่าจะขึ้นเกือบตายนี่ผมปล้ำอยู่พักแล้วนะนี่โชเฟอร์มาเคลียร์ รอบสองนะเข็ดขาชะมัดเลย โอ้โหกูแมคโครไม่ง่ายแล้วดิยิ่งคนขับไม่เป็นอย่างเราด้วยเนี่ยโอ้โหหน้ามืดนะขึ้นทันที โชเฟอร์บอกว่าก็โล่งอกไปเลย อย่าหาลงครับนี่มันติดในนู้นนะทีแรกจมอยู่ในปลักนู้นเลยนี่ก็ขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวก็เคลียร์ โชเฟอร์บอกว่า เซ็งครับเซ็ง เอาเดี๋ยวคายขี้ดินก่อน อย่าหาลงนะฝนตกด้วยนะพระเจ้า เล่นตะคอเหนียวกันเลยทีเดียวเชียว ไอ้โกติดเนี่ยทำโคตรยากเลยนะเนี่ย ยิ่งกว่ารถไถกับรถโฟร์วินติดซะอีก เนี่ยในปลักนู้นเลยนะตอนที่ผมมาจมเลยนะ ปล้ำกันว่าจะขึ้นทำไมเจ้าปล้ำกันตัวนวลโชเฟอร์เตรียมไม้แล้วนะนี่ไม้อยู่นู้น ให้ชาลังกา แทบจะร้องไห้กันเลยทีเดียวเชียว อ้าวก็มาดู กลบรอยติดก่อน ได้ติดอีกนะเว้ย หน้ามืดนะนี่ เลื่อยไรบอมนะ นี่ต้นปาล์มนี่เกือบขาดครึ่งกันเลยเชียวนะเนี่ย มันต้องค่อยๆขุดขึ้นมานะขุดแล้วก็ลูบขุดแล้วก็ลูบ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวโอ้โหแม่เจ้าหน้ามืด ติดสองรอบแล้วนะโชเฟอร์หนุ่มครับ ทำโคตรยากกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะเดี๋ยวก็เคลียร์รอย รากปาล์มไปหายไปครึ่งเลยนะในหัวเห็นตรงโดนด่าแย่นะ แน่เลยแบบนี้ แอร์ต้องปิดหมดเลยนะ ก็บอกแล้วนะว่าอย่าขวางทางน้ำ เป็นร่องน้ำเก่าแก่อะไรพวกนี้นะอย่าหาอะไรไปขุดวางไว้เลยนะ ไม่ได้เลยนะนี่พอดีมาเคลียร์ไผ่ที่มันขวางทางน้ำนะร่องน้ำมาจากฝั่งนู้นไปนู้นนะ เราก็ต้องเคลียร์ เยี่ยวเกือบเหนียวกันเลยทีเดียวเชียว มันก็เคลียร์โคลนเนี่ยมา ตั้งในบนนี้เลย แหวกทางน้ำใหม่ด้วย กินข้าวก่อนนะ กินข้าวก่อนไป โชเฟอร์บอกกูอารมณ์เสียแล้วกูไม่มีอารมณ์จะแดกแล้วนะ ถ้าเป็นผมผมก็กินไม่ลงนะแม่เจ้า พอดีผมปล้ำกับเจ้าโดโลไมต์อยู่นะ ปุ๋ยโดโลไมต์นะว่าใส่ยังไงไม่ฟลุ้งนะปล้ำหาส่วนผสมอยู่ ได้กากใยพร้าวนะสรุป อย่าลงไปอีกละ พอแล้ว กินข้าวก่อนไป เดี๋ยวขับเองไง พักก่อนมึงหายเหนื่อยก่อน มึงหายเหนื่อยก่อนมันใจร่มๆ เรื่องตักดิน ให้ผมเอง นะเรื่องถนัดของผมเลยแหละตักดินเนี่ย ตักดินตักโคลนแล้วพวกนี้นะ กินข้าวไปมาเดี๋ยวขับเอง ยังอีกยาวยังอีกยาวไกล โอเค สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ อย่าหาลงใช่ไหมครับ ฝนตกด้วยนะแม่เจ้าอยู่ๆฝนตกเฉยเลย โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะนี่พาดีแม็กมา สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม